รูสบายดีมื้อนี้เรามาถ่ายบรรยากาศปุ่ปีใหม่ลรวเด้อดูไหมฮิลลคนงามๆนี่ไะเอาไปดูจากลูกเดินเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศเที่ยวเดี๋ยวมันคนรอคนรอคนรอนี่รอแอคแอคเที่ยวสามารถอันนั้นมื้อนี้มาเที่ยวเลาะสงพระเนาะพศ2566เนาะแม่นเดือน4วันที่10รู้สึกจังได๋ในปีนี้นะน่าเป็นมื้อสุดท้าย องบุญบุญสงการเนาะสมการแลงจากบุญสงการแล้วแล้วก็เป็นบุญสวงเหือซะแล้วก็บุญท่านหลวงเนาะอลายบุญโบ้านเราจังหูซิ่งเังไยบรรยากาศในบุญปีใหม่เราพอนจมหายมึงมีน้ำเย็นจัง่อยโอ้ค่อยกวาดแนวนั่นแหละเจ้าเดียเจ้าเดียคนลอวอาการขนาดเดี๋ยวนี้เนาะ ขี่ไม่มันเนาะแค่เป้าหลายๆรอบเอ้านิวคุณช่วยยิงแน่บรรยากาศีนบุญปีใหม่นิเชียวเนี่ยดังเลยได้ดังในค่ำคืนเลยคราวนี้เราคึ้นเนี่ยรถมาฮอดวัดองตื้อเดี๋ยวมาฮอดวัดองตื้ออชื่ออย่างวัดองตื้อวัดองตื้อมหาวิหารห่างไหมห่างเ เดียบ yeah. รรยากาศสุดละมรล้วจเหล้าเมาไหลรไว่าม่เท่าเมารถไลเราเลยบรรยากาศไทยบรรยากาศกับสรนีหฮอนกับ้อนเน่บุญปีใหม่ เลยจะโลดจนใส่ไหยเดี๋้ๆบรรยากาศนี่ปุ่นปีใหม่แล้มึงไงใช่ใช่ยังอยู่วัดนี่ยครับเะื่ยังอยู่วัดองค์ตื้อไหมมั้งมีใส่องค์ตื้อองค์ตื้อองค์ตื้อไงเรายังอยู่องค์ตื้อดิอ่ายังอยู่องค์ตื้อเนาะองค์ตื้อมหาวิหารองค์ตื้ออยู่